สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชม ดาบ ทรงลื้อนะครับ ดาบของชาวไทยลื้อนะครับหนึ่งเล่มนะครับ ความยาวของเล่มนี้ก็คือยี่สิบสองนิ้วนะครับ ดูลายครับ ลายเหล็กที่ทบสวยงามนะครับสวยงามมาก แล่นตั้งแต่ โคนของใบดาบนะครับ จนถึง ปลายดาบเลยทีเดียว นะครับทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าดาบลื้อนะครับ ดาบลื้อดาบลื้อคือยังไงนะครับ ลื้อเนี่ยเขาจะมีทรงดาบที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับโดยเฉพาะนะครับ ก็จะมีลักษณะก็คือ มีความโหนกเนาะ โหนกของปลายดาบนะครับ ตรงบริเวณปลายดาบนะครับ ก็คือตรงช่วงนี้นะครับเราจะเห็นว่าช่วงนี้ จะมีความกว้างหน่อย นะครับ ตัวดาบก็จะเพรียวไล่มาเรื่อยนะครับไล่มาเรื่อยพอถึงเนี้ยช่วงดาบช่วงนี้จะมีความกว้างหน่อย ผมสันนิษฐานนะครับว่าลักษณะของดาบที่ทำให้ให้เป็นทรงแบบนี้ เพื่อเพิ่มน้ำหนักในการฟันนะครับ จะได้มีน้ำหนักในการฟันได้ ได้มากขึ้นนะครับเพราะว่า ให้มีน้ำหนักช่วงปลายใบเนี่ยให้มากขึ้นหน่อยเพิ่มเนื้อเหล็กตรงนี้ขึ้นมาขึ้นมากหน่อย นะครับเพื่อจะได้มีน้ำหนักในการฟันได้มากขึ้นนะครับ โดยที่ปลายดาบเนี่ยก็ยังมีความแหลมนะครับใช้สำหรับการแทงได้แต่ว่าฟันก็ยังก็ยังมีความรุนแรงนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันการที่มันโหนกเนี่ยก็คือมันเพิ่มเนื้อเหล็กเข้าไปนะครับ อันนี้คือทรงของเอกเอกลักษณ์ของดาบของไทยลื้อนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมกัน จำนวนมากทีนี้ ลื้อคือใครเนี่ยประเด็นที่ผมอยากจะนำเสนอแล้วก็ตั้งเป็นคำถามเนาะว่า จริงๆแล้วชาวไทยลื้อเนี่ย เขาเป็นใครมาจากไหนนะครับ ถึงได้มีวัฒนธรรมคนอารยธรรมที่จะสามารถสร้าง ใบดาบที่เป็นอัตลักษณ์ของตัวเองได้เนี่ยก็จะมีไม่กี่อารยธรรมนะครับอย่างที่ที่ชัดเจนนะที่เห็นก็คือเช่น ดาบอัตตปือนะครับก็มีอัตลักษณ์ของตัวเองที่ชัดเจนมากที่ไม่เหมือนกับคนอื่นเขา ดาบลื้อนะครับก็ ก็จะมีอัตลักษณ์ของตัวเองนะครับอาจจะคล้ายๆกับดาบเมือง นะครับแต่ว่าอัตลักษณ์ของเขาก็คือว่ามีความโหนก นะครับตรงบริเวณที่เนี่ยที่ผมบอกนะครับตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็น อัตลักษณ์ของดาบลื้อนะครับ ซึ่ง ชนชาติที่จะมีอัตลักษณ์นี้ได้จะต้องมีอารยธรรมที่ค่อนข้างจะเจริญรุ่งเรืองมานะครับ แล้วไทยลื้อคือใครนี่คือประเด็นที่ผมผมน่าสนใจมากเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าอย่างเช่น ดาบของทางลาวทางจำปาสักพวกนี้นะครับก็จะมีอัตลักษณ์ของเขาที่เรียกว่าดาบลาวดาบลาวนะครับดาบลาวล้านช้างพวกนี้นะครับก็จะมีอัตลักษณ์ของตัวเองซึ่งพวกนี้คือแหล่งอารยธรรมเดิมนะครับ แล้ว คำถามก็คือว่าไทยลื้อเนี่ยนะกระจายกระจายกันไปทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขงเลย ทั้งอยู่ทั้งฝั่งเชียงรายทั้งอยู่ทั้งฝั่งบ่อแก้วของประเทศลาวนะครับ ออยู่ทั้งทางฝั่งเชียงตุงอยู่ทั้งทางฝั่งของ ลาวตอนเหนือเนี่ยนะครับทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขงเลย อยู่ทาง ไทยก็จะมีที่ลำพูนก็จะมีนะครับหรือเมืองยองอะไรพวกนี้นะครับหรือเมืองสิงห์แถวหลวงน้ำทาก็มีนะครับ พวกนี้นะครับเขาก็กระจัดกระจายกันไปแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยหรือจะต้องมีอารยธรรม นะครับของตัวเองที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับจึงได้มีอาวุธที่เป็นอัตลักษณ์ทรงดาบของตัวเองได้นะครับแล้วก็เป็นที่นิยมกันด้วยนะไม่ใช่ว่า ไม่นิยมนะครับเราจะเห็นดาบของลื้อเนี่ยออยู่ปะปนอยู่กับดาบเมืองเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับในล้านนาเนี่ยเราจะเจอดาบของช่างลื้อเนี่ย ที่ที่ทำเป็นอัตลักษณ์ของแบบลื้อเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นผมก็เลยมีความสงสงสัยนะครับว่าเอออารยธรรมของลื้อเนี่ย จริงๆแล้วเขาเป็นใครมาจากไหน และทำไมอารยธรรมของเขาถึงได้หายไปนะครับ หลงเหลือไว้ก็เพียงแต่อาวุธที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็คือว่าเป็นอาวุธของดาบลื้อ ที่คนนักสะสมดาบเขาจะเรียกว่าเป็นดาบลื้อดาบลื้อนะครับ อ่าจึงชวนให้น่าสงสัยนะครับว่า อ่า หรือเกิดอะไรขึ้นกับอารยธรรมของพวกเขา นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนลื้ออยู่ไหมหรือว่า แปรสภาพกันไปหมดแล้วนะครับก็น่าสงสัยน่าติดตามอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นคำถามนะครับ มีสิ่งที่น่าสนใจก็คือเนี่ยทรงดาบนะครับก็ ก็สวยนะเป็นเป็นดาบที่มีทรงดาบที่สวยนะครับทำให้ผมเนี่ย นึกไปเลยว่าเอออารยธรรมที่เขาสามารถที่จะทำดาบที่มีอัตลักษณ์ของตัวเองได้เนี่ย ความเป็นมาของเขาเนี่ยเป็นยังไง แล้วความเป็นไปของเขาเนี่ยเป็นยังไงซึ่ง ก็ผมไม่มีความรู้นะครับใครมีความรู้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ การรีวิวดาบของไทยลื้อเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสวัสดีครับ